แพ้ก็เป็นถ่าน ผ่านก็เป็นเพชร เธอจงรักษาใจ ที่มีแต่รอยแผลเจ็บปวดท่วมท้นทุกใจ เพราะทุกๆครั้งที่เธอขัดเกลา ลบความทุกข์ออกไปจากใจได้ ใจเธอจะใสสะอาดบริสุทธิ์ดุจเหลี่ยมเพชรเม็ดงามที่เจียระไน เธอจงทำใจ ให้เป็นกลาง ให้ถึงที่สุด อยู่กับสิ่งยินดี เป็นกลางกับยินดี อยู่กับสิ่งยินร้าย เป็นกลางกับยินร้าย อยู่กับสิ่งที่ให้ค่า เป็นกลางกับการให้ค่า อยู่กับสัมผัสรับรู้ เป็นกลางต่อวิญญาณรับรู้ ท้ายที่สุด เธอจะพบความว่างและความบริสุทธิ์ที่กลางใจ ทางสายกลาง กลางระหว่าง ความรู้สึก กลางระหว่าง ความชอบและความชัง ที่เกิดขึ้น ทุกๆครั้งที่เธอปรับแต่งทำใจ จนมาอยู่ตรงกลางใจได้ เธอจะพบใจ พบธรรม เธอจะเข้าใจ เข้าถึงธรรม ใจเธอเมื่อมาถึงฝั่ง ในที่สิ้นสุด แห่งความคาดหวัง ในที่สิ้นสุด แห่งความกระวนกระวาย ใจเธอจะมาบรรจบลงตัว ในที่สิ้นสุด ความไม่กำเริบใดๆอีกตลอดกาล